รู้กันไหมคะ ว่าอากาศยิ่งร้อน ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อสุขภาพปอด จริงๆแล้ว อากาศร้อนไม่ได้ส่งผลต่อสุขภาพปอดอย่างเดียวค่ะ แต่ส่งผลต่อการทำงานของอวัยวะภายในของร่างกาย เพราะเมื่ออากาศร้อนขึ้น ร่างกายจะทำงานหนักขึ้น มีการเสียน้ำ เสียเหงื่อ และเสียเกลือแร่มากขึ้น ทำให้ทั้งปอด หัวใจ ผิวหนัง ความดันโลหิต เข้าสู่ภาวะตื่นตัว เราจึงหายใจเร็วขึ้น หัวใจเต้นเร็ว ซึ่งผลที่ตามมาก็คือ ร่างกายจะอ่อนเพลียได้ง่าย เหนื่อยง่าย แต่หากจะเจาะลึกถึงผลกระทบที่สภาพอากาศร้อน ส่งผลต่อสุขภาพปอดโดยตรงนั้น ก็คือการทำให้โรคปอดทุกชนิดกำเริบได้ง่ายมากขึ้น เพราะพื้นฐานของคนที่เป็นโรคปอดจะไม่ชอบการหายใจแรงและเร็ว เพราะปอดจะทำงานหนักกว่าปกติ จึงมีโอกาสเสี่ยงอันตรายได้มากขึ้น จากการที่ปอดต้องทำงานหนักขึ้น เพราะอากาศร้อนมากเกินไปนั่นเองค่ะ สำหรับผู้ป่วยโรคปอดที่ควรเฝ้าระวังอาการ และดูแลตัวเองให้ดีในช่วงอากาศร้อนจัดคือ หนึ่ง กลุ่มโรคอุดกั้นทางเดินหายใจ หอบหืด ถุงลมโป่งพอง หลอดเลือดโป่งพอง การที่อากาศร้อนทำให้ต้องหายใจเร็ว ก็จะยิ่งอันตราย เพราะจะเร่งให้เกิดการหายใจเข้าเยอะ แต่หายใจออกไม่ได้ หายใจเร็ว จนหายใจไม่ออกได้ค่ะ สอง กลุ่มโรคผังผืดปอด เมื่อเจอสภาพอากาศที่ร้อนมากขึ้น ก็จะทำให้ยิ่งหายใจเร็วขึ้นกว่าเดิม จนทำให้โรคกำเริบได้ง่าย สาม กลุ่มโรคภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้หลอดลม ภูมิแพ้จมูก เป็นโรคที่สามารถเกิดการกำเริบ และมีอาการรุนแรงมากขึ้นได้ในสภาพอากาศที่ร้อนจัด โดยอาการแสดงที่พบได้ก็คือ คัดจมูก น้ำมูกไหล รู้สึกหนักหัว ทำให้มีร่างกายอ่อนแอได้มากขึ้น ในช่วงอากาศร้อนจัดค่ะ อากาศร้อนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยาก แต่เราก็สามารถดูแลตัวเองและคนใกล้ตัว โดยเฉพาะในผู้ที่มีโรคประจำตัว และผู้สูงอายุ ผู้ที่เป็นโรคปอด ให้ปลอดภัยได้ในหน้าร้อนนี้ค่ะ เพราะสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว ทำให้ร่างกายมีความร้อนสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่สามารถระบายออกมาได้ ทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูง จนส่งผลกระทบต่อการทำงานของอวัยวะภายในร่างกาย เกิดการเสียสมดุล และง่ายต่อการรุกรานของเชื้อโรค ตำรับ Huoxiang สมุนไพรจีน หนึ่งพันสองร้อย ปี ช่วยขจัดพิษร้อนชื้น สูตรเข้มข้นในขวดจิ๋ว หอมกลิ่นสมุนไพร มีติดบ้านติดตัวไว้ อุ่นใจเสมอ มั่นใจได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวขนาดไหน ตำรับ Huoxiang ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า